กินข้าวอยู่กลางป่าคือเก่าละมื้อนี้พี่น้องค่ะ มื้อนี้ฮ้อน <laughs> ตำบักหุ่งมามื้อนี้ นี่ สิซาวตำบักหุ่ง ซาวตำบักหุ่งกับปลาทูมาพร้อมทอดปลาทูมาพร้อมมื้อนี้ ทอดปลาทู น้ำปลาร้ามาพร้อมเฮ็ดมาพร้อมน้ำมันตำบักหุ่ง ซาวตำบักหุ่งพี่น้องค่ะ กินอยู่ป่าคือเก่าเหรอมื้อนี้ก็เลย ซาวเอา ตำบักหุ่งทอดปลาทู แล้วเราพี่น้องค่ะ อันนี้กับปลาทูจ้ะ ปลาทู ตำบักหุ่งซาวเอา ลงมือกินบาดนี้ หิวแล้วเด้ ย่างปลาคือเก่าพี่น้องค่ะ <laughs> ห่อข้าวเหนียวมากมื้อนี้ ลืมผัก กล้องก็บ่เห็นนะกินนะเนาะ มันตั้งอยู่เทิงขอนพี่น้องค่ะ <laughs> ปลาทู ย่างปลาคือเก่าละมื้อนี้มาหาเห็ด เห็ดปัดว่ามาหาผัก เห็ดบ่มีแล้วล่ะ เห็ดเศร้าออกแล้ว บ่ถนัดพี่น้อง แป้งหมูกินดีซะก่อน บ่ถนัดแหม ย่านขวมลงหันบ่ได้กินจ้อยเด้ กล้องก็ตั้งบ่อยู่แล้วนี่ ปลาทู หาเก็บผัก ผักกำลังสิออก กำลังคู่มือคู่มือค่ะบ่ทันได้เห็นจักต้น เออพี่น้องแซ่บๆนำกัน <laughs> ข้าวเหนียวมานำมื้อนี้ ตำบักหุ่ง ปลาทู เข้ากันคัก ลืมผัก ปลาทูสองตัวทอดแล้ว บักหุ่ง บ่แม่นตำดอกซาวเอา กินเราย่างหาผักติ้ว ผักติ้วฝรั่งสั่น สิไปแกงเห็ด แกงเห็ดอัน มาแลเก็บไว้แต่ปีกายในตู้เย็น ท่านจะออกไปบุ หากระดาษเช็ดมือกับบ่มีบัดนี้ ลืมอีกแล้วพี่น้องจ๋าเจ้าที่เจ้าทางโอ้ย เฒ่ามันเราก็ลืมหน้าลืมหลัง เด้อ ลืม ปลาแดก ลืมผัก ฟ้าวหลาย ไปส่งลูกไปโรงเรียนหรอกอะก็ฟ้าวมาเลย ส่งน้องน้อยเขาโรงเรียนแล้วก็ถึงโรงเรียนก็ฟ้าวออกมา ก็จะกลับมาหาเพิ่น อายุบ่ไกลบ้านนกป้านี่ก็เลย แซ่บพี่น้อง กินข้าวอยู่ป้านี่ ลืมหดอิ่ม อากาศดีดีมื้อนี้แดดกำลังออก แดดกำลังออก พี่น้องจ๋า บ่เบิดดอก มันตัวนึงบ่สู้ ย่างหาเก็บผักติ้วก่อนบัดนี้พี่น้องจ๋า บ่เบิดดอก หาเก็บผักติ้วต่อ มีผักจักต้น บ่ได้ออก ป่านี่แฮงบ่มีอยู่นี่ อากาศดีดีมื้อนี้ เบิ่งพี่น้องค่ะ ถ่ายให้เบิ่งเห็ดหูหนูออกใหม่อีก เต็มหนึ่ง มื้อนี้มาหาเก็บผัก บ่ได้มาหาเก็บเห็ดหูหนูเด้ พุ้นนะ กำลังออกอีกแหม เบิ่งแหน่พี่น้องค่ะ พุ้นนะ เต็มขอนเลยนี่ แต่หาบ่เก็บดอกพี่น้องค่ะ ปล่อยเพิ่นซะ หลายแล้วอยู่บ้านก็เลย พอได้กินแล้วล่ะ ปล่อยเพิ่นโลดนี่ ผักอันนี้กันพี่น้องค่ะ เอาไปลวกกินกับป่น ไปลวกกินกับป่น <coughs> คือจั่งผักขี้ขมบ้านเฮานี่แหละ แต่ว่าเพิ่นน่ะออกส้มๆ บ่เอาหลายดอก พุ้นน่ะ กำลังออกพุ้นนะ กำลังออก ไปลวกกินกับป่นพี่น้องค่ะ โอ้ย เพิ่นหัวแต่สิออก เบิ่งแน่นี่ ผักติ้วฝรั่งพี่น้องค่ะ เพิ่นหัวแต่สิออก ผักติ้ว เราสิไปแกงใส่เห็ดว่าซั่น โอ้ย หัวแต่สิออก <laughs> ติ้วฝรั่ง ที่จริงป่านี่เพิ่นนั่นออกก่อนหมู่เด้นี่ ติ้วฝรั่งพี่น้องคะ สิไปแกงใส่นั่น แกงใส่เห็ด พ้ออีกแล้วกอหนึ่งนะ โอ้ย เก็บยาก หัวแต่สิออกนำหญ้า ไปแกงใส่เห็ด ต้มใส่ปลา ต้มใส่ไก่ก็แซ่บแซ่บ ผักติ้วฝรั่ง ไปเรียกออกเอา <laughs> ไปเรียกหญ้าออกเอาฮอดบ้าน เพิ่นหัวตะออกยังบ่ยาวอยู่พี่น้องขา ผักติ้วฝรั่งก็เลย บ่ได้ไปใส่แกงอันนั้น แกงเห็ด เพิ่นหัวตะออกยังบ่ยาวอยู่ เบิ่งห้วยพี่น้องขา น้ำเซาะไปเบิด จบคลิปไปเพียงเท่านี้แหละพี่น้องคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามไว้เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปใหม่ๆให้เบิ่ง สวัสดีค่ะ